นี่คือ มายคราฟ แต่ถ้าเกิดผมตัดขนแกะ ผมจะได้ของที่โคตรโกง และดีมากๆ และเป้าหมายของผมเนี่ยคือการไปจบเกมฆ่า Ender Dragon ผมจะทำสำเร็จหรือไม่ เราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยน้องๆหลายคนเคยคอมเมนต์ว่าไม่มี Minecraft แท้นะครับ ซึ่งผมมีกิจกรรมดีๆของ iClean มาบอกทางแอป iClean เนี่ยก็มีกิจกรรมดีๆ ที่แจกเกม Minecraft แท้ไปเลย โดยกติกามีดังนี้ครับผม ก็คือให้เพื่อนๆนะครับดาวน์โหลดแอป iClean จากนั้นเนี่ยกดเข้าร่วมกิจกรรม Minecraft และเก็บบัตรครบทั้ง หก ใบ จากนั้นก็รวมบัตรเพียงเท่านี้นะครับก็มีโอกาสลุ้นรับรางวัลแล้ว โดยทาง iClean เนี่ยแจกรางวัลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมแท้ Minecraft พี ซี หรือแม้กระทั่งเกมแท้ Minecraft ในโทรศัพท์ Android ก็ตาม ถ้าหากเพื่อนๆทำตามกติกาทุกอย่าง ก็จะมีโอกาสได้รับรางวัลไปเลย กิจกรรมนี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนเท่านั้น ถ้าเกิดใครอยากได้เกมแท้ก็ดาวน์โหลดแอป iClean ไปใช้กันได้เลย โดยแอป iClean นะครับจะมีฟังก์ชันดีๆก็คือ หนึ่ง คือฟังก์ชันเร่งความเร็วเกม ปิดแอปที่กำลังทำงานเบื้องหลัง ช่วยให้มือถือของเพื่อนๆตั้งใจรันเกมอย่างเต็มที่ ช่วยให้เล่นเกมลื่นขึ้นไม่กระตุกและนี่คือตัวอย่างที่ผมเล่นเกมครับบอกได้เลยว่าลื่นมากๆ ส่วนฟังก์ชันที่สองนี่ก็คือฟังก์ชันล้างขยะโทรศัพท์ครับช่วยลบขยะออกจากมือถือ แก้ปัญหาพื้นที่ความจำไม่พอ และยังช่วยให้โทรศัพท์ไม่ทำงานหนักอีกด้วย ส่วนฟังก์ชันที่สามเนี่ยก็คือการสแกนและกำจัดไวรัส ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับกลัวเครื่องติดไวรัส เพียงแค่กดปุ่มนี้นะครับก็สามารถสแกนและกำจัดไวรัสในโทรศัพท์ได้ โดยเพื่อนๆนะครับสามารถดาวน์โหลดแอป iClean ได้ที่ Play Store นะครับหรือว่าจะโหลดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมก็ได้ แอปดีๆอย่างนี้อย่าลืมให้ ห้า ดาวด้วยนะครับ โอเคครับผมถ้าเกิดเราตัดขนแกะเราจะได้ของสุดโกงมา ซึ่งตรงนั้นนะครับมีแกะเต็มเลยแต่ว่าเรายังไม่มีที่ตัดขนแกะนะครับผมโอเคครับตอนนี้เริ่มจากการตัดไม้ก่อนเลย เราต้องทำการ craft ที่ตัดขนแกะให้ได้ก่อน เราจึงจะสามารถไปตัดขนแกะแล้วก็ได้ของสุด OP มาได้นะครับโอเคครับตัดไม้เรียบร้อยนะครับทำโต๊ะ craft ก่อนเลยอย่างแรกมาปึ๊บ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 เรียบร้อยครับโต๊ะ craft ไม่รอช้าเลยครับผมที่ขุดเหมืองมาแล้วขอขวานอีกสักอันครับโอเค ตรงดิ่งลงไปดูครับดูครับนี่เราเจอ iron แล้วโชคดีครับตรงนี้มีเหมืองพอดีเลยโอเค เราจะลงไปยังไงดีโอเค ลงไปอย่างนี้แล้วกันลงไปเออทาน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 โอเคครับผมเจอ iron พอดี แต่ว่าตอนนี้เอาต้องอัปเกรดที่ขุดก่อนที่ขุดไม้ยังขุด iron ไม่ได้ครับโอเค นั่นไม่ใช่ปัญหาเพราะผมทำการอัปเกรดที่ขุดอย่างง่ายดายที่ขุดหินมาแล้ว iron เสร็จเราโอเคขุดมาให้หมดเก็บหินให้ครบแปดอันครับเราจะได้ craft เตาเผาโอเคมีแปดอันแล้วทีนี้นะครับผมโอเคเอาเตาเผามาวางครับเอา iron มาเอาถ่านมาวางเรียบร้อยครับเรารอ iron เราเผาเสร็จทีนี้เนี่ยเราก็จะมีที่ตัดขนแกะแล้วแล้วต่อไปนี้ความมันจะบังเกิดโอเคครับเราเผาแร่เสร็จแล้วเก็บ iron มาเก็บถ่านมาหลังจากนั้นนะครับผมเราก็ craft ที่ตัดขนแกะเลยเอา iron มาวางสองอันเรียบร้อยอืมเราได้อาวุธสุดโหดมาแล้วไปครับไปหาแกะครับกลับไปหาแกะไต่น้ำขึ้นไป โอเคต่อบล็อกขึ้นไปครับต่อบล็อกขึ้นไปมาถึงด้านบนแล้วแกะอยู่ไหนมาให้เราตัดขนซะดีๆแกะอยู่ไหนอยู่นั่นหรือเปล่าอุ้ยเจอแต่หมูครับผมเจอแต่หมูโอเคเราต้องโอ้โหต้องข้ามไปครับฮึบโอเคนั่นไงเราเจอแล้วแกะ สามสี่ ตัวเราวิ่งไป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 ลองตัดขนดูชึบวู้เราได้อะไรเนี่ยลูกธนูได้ emerald โอ้โหได้ iron ด้วยครับสุดยอดนายทำดีมากเพื่อน ถึงนายจะตัวดูน่าเกลียดไปหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขนมันก็ฟื้นอุ้ยตรงนี้มีสามตัวเลยตัดอุ้ยชุดเกราะ diamond กับทองโอ้ดูครับ enchant อะไรเนี่ย protection สาม unbreaking สามโอ้โหยังดีโอเคใส่เลยครับโอ้โหไม่ต้องหาโอ้โหฝูงแกะครับอย่างนี้โชคดีมากบอกตรงๆว่าเราไม่ต้องหา diamond เลยครับมาไล่ตัดขนแกะเอาอย่างเดียวทำฟาร์มเอาเลยแล้วกันนะอุ้ยตัดได้อีกแล้วโอ้โหได้ขวานครับโอ้โหยังดีชึบดูโอ้ได้กางเกงกับดาบที่ enchant มาแบบว่าดีมากๆแล้วดูดูขวานครับแต่ละอันที่ผมได้เนี่ยดูครับโอ้โหเอฟเฟกต์ enchant อย่างดีอันนี้ครับตัวสีชมพูขอหน่อยนะเรียบร้อยโอ้โห drop มาห้าอันโอเคเราได้อะไรเนี่ย Bottle of Enchanting นะครับผมได้กางเกงมาถึงสองอันเลยทีเดียวโอเคครับตัวนี้ไล่ตัดครับไล่ตัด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 โอเคหน้าไม้มาแล้วครับได้รองเท้าตอนนี้ขาดหมวกอย่างเดียวนะชุดเกราะผมก็จะเต็มแล้วนะครับหาง่ายมากและที่สำคัญเนี่ยเราได้ netherite ด้วยนะครับผมอู้สุดยอดแกะโอเคพูดถึงหมวกก็ได้หมวกมาเลยนะครับผมตัดอีกตัวผมจะเต็มแล้วนะครับเนี่ยแถมมีลูกธนูอีกสี่สิบเอ็ดอันแล้วประเด็นคือตรงนี้มันแกะเยอะมากเลยนะตัดอีก drop อะไรเยอะโอ้โหของผมเต็มตัวเลยครับโอ้โหแอปเปิลทองก็ให้ด้วยนี่ครับผมผมบอกเลยว่าใครที่เล่นตามผมนะหา iron ได้คือชีวิตสบายไปเลยครับไล่หา iron มาค้าเป็นที่ตัดขนแกะแล้วก็มาไล่ตัดแกะและในเมื่อของของเรามัน OP ขนาดนี้นะครับแน่นอนว่าทดสอบกับ monster นะครับมาแล้วพูดถึงก็มาเลยเจ้า creeper เอาขวานเฉาะไปหนึ่งทีเฉาะไปอีกทีนึงไม่ตายด้วยโอ้โหนี่นะครับผมเพื่อทดสอบว่าชุดเกราะเรามันทนทานขนาดไหนอ่ะมากัดเราเลยดูครับดูเลือดแล้วครับเนี่ยครับซอมบี้กัดเราเลือดแทบไม่ลดนะครับผมโอ้อะไรมันจะดีขนาดนี้ตายไปซะเรียบร้อยเอาน้องไก่ทำหน้าน่าสงสารแต่ก็นั่นแหละน่าสงสารเรียบร้อยเฉาะไก่ตรงนั้นมีฝูงแกะอีกแล้วนะครับผมอีกสี่ตัวโอเคผมจะจำไว้นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยของเต็มไปหมดแล้วนะครับดูครับดูครับดูครับ skeleton วิ่งหนีหมาโอเคเราจะเข้าไปช่วยครับผม skeleton วิ่งหนีหมาเราเพื่อนเรียบร้อยอุ้ยอุ้ยจะเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมไอ้ซอมบี้เด็กไอ้ซอมบี้เด็กเรียบร้อยตายซะโอเคไหนๆแล้วมันก็ drop กระดูกมาแล้วเนาะเลี้ยงหมาโอเคได้หมาตัวหนึ่งก็ยังดีนะมาเลยมาเลยไปจัดการมันตีมันสู้เขา เรียบร้อยดีมากไปลุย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 วิ่งหนีหมาวิ่งหนีหมาอืมกัดมันเพื่อนกัดมันอุ้ยไอ้นี่มันจมน้ำหนีครับจมน้ำหนีหมาของเราได้ยังไงตีซะจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมทดสอบดาบหน่อยทดสอบดาบหน่อยโอ้โหโกงมากครับมาเลยระเบิดใส่แล้วแทบไม่เป็นไรเลยครับผมระเบิดมาโอ้โห ดูครับชุดเกราะ OP จริงกินแอปเปิลทองโอ้เลือดเด้งกลับมาสุดยอดครับสุดยอดเช้าแล้วนะครับผมโอเคฝูงแกะการที่เรามีแกะนี่มันสบายจริงๆไม่นะ creeper ไม่ creeper ระเบิดแกะของเราไม่เป็นไรครับตัวนี้ก็ได้อุ้ยบล็อก diamond โอ้โห บล็อก diamond สองอันอย่างดีครับเป็นโอ้โห diamond สิบแปดอันเลยนะครับแกะตัวนี้ขอหน่อยขอหน่อยว้าวดูของกูของอย่างดีครับไม่รู้จะดีถึงไหนเราได้ obsidian มาด้วยนะครับดูแล้ว obsidian มาด้วยไหนๆก็ได้ obsidian มาแล้วมันก็เป็นเวลาอันเหมาะสมแล้วที่เราจะไปนรกครับผมเปิดพิธีเรียบร้อยเข้าไปโอเคครับตอนนี้เรามาโผล่ที่นรกเป็นที่เรียบร้อยอุ้ยตัวอะไรยิงเราอุ้ยในนรกมีตัวอะไรไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้แต่ผมของถึกพอเรียบร้อยโอ้ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับในนรกป่วนไปหมดเลยไอตัวใหญ่ดูครับดูหูตัวหน้าเกรงขามากของผมดีนะของผมดีนะบอกเลยโอ้โหฝูงอะไรก็ไม่รู้ครับเต็มไปหมดอ๋อตีเอาเลยจัดมาจัดมาให้หมดครับจัดมาให้หมดโอ้โหธนูปักเต็มตัวยังไงตัวเนี้ยยังไงตัวสูงขวานสับหัวตีเรียบร้อยครับผมไฟสีฟ้าหมดเลยนะบอกเลยครับว่าไม่มีอะไรทำอะไรเราได้จริงๆแอปเปิลทองอีกสักลูกเราเจอกับฝูง piglin แล้วนะครับเราไปหาเรื่องเจ้า piglin กันเลยดีกว่าว่าไงเรามาหาเรื่องแล้วเปิดมาเลยอุ้ยมันไม่ทำอะไรเรายิงมายิงมาอุ้ยมันหาเรื่องเราแล้วครับมันหาเรื่องเราแล้วครับมันหาเรื่องเราแล้วโอ้ตี piglin ไม่กี่ทีก็ตายเบส blaze เจอ Nether Fortress พอดีเลยครับผมชอบเบสเรียบร้อยมีแอปเปิลทองกันไฟมาเลยครับนรกนี่อย่างชอบอืม blaze เหรอเพื่อนจะหนีไปไหนอืมจุดตรงนี้ปั๊ม blaze อย่างดีโอเคขอหน่อยอู้เดี๋ยวตกเราอะอืมกระโดดตีไปไกลเกินไปไกลเกินลงมาให้ตีสักดีๆโอเค เรียบร้อยอุ้ย piglin หาเรื่องครับหาเรื่องครับเรียบร้อยและแล้วมันก็ถึงเวลาแล้วครับที่ผมจะมาฆ่า Ender Dragon มาเลยมาเลยอยู่ไหนหู Enderman อย่าไปมองหน้ามันครับโอเคการฆ่า Ender Dragon นะครับไม่ยากครับผมแค่เราเตรียมถังน้ำขึ้นมาอันนึงครับแล้วก็ไต่ขึ้นไปต้องขึ้นไปพังเสาก่อนเลยครับอย่างแรกฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคขึ้นไปครับขึ้นไปขึ้นไปรัวๆขึ้นไปรัวๆโอเคขึ้นมาแล้วก็ตีเลยครับผมโอเคไปยิงระเบิดอันที่สองระเบิดไปแล้วอันที่สามประมาณนี้เรียบร้อยหูเป๊ะตรงนู้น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 โอเคตรงนู้นพังไปแล้วครับมาตรงนี้ต่อบนอีกหน่อยโดนไหมเอ่ยโดนไหม โอเคเรียบร้อยอุ้ยอย่าบินมาทางนี้อย่าอย่าอุ้ยอุ้ยแอปเปิลทองก่อนเลยรอก่อนรอก่อนต่อบล็อกขึ้นไปครับต่อบล็อกขึ้นไปโอเคยิงตรงนี้ถึงพอดีครับยิงตุ้มตรงไหนอีกอู้มีตรงนู้นครับเหลือตรงนู้นยิงโอ้โหโดนด้วยสวยครับโอเคครับผมการลงแบบถูกวิธีลงวางน้ำโอ้โหวางน้ำไม่ทันไม่เป็นไรครับตัวเราเลือดเยอะอยู่แล้วโอ้กงตรงนี้ผมพยายามลองยิงอยู่แล้วนะครับเนี่ยลอยธนูครับผมแต่ยิงไม่เข้าจริงๆต้องปีนขึ้นมาฆ่าไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมาโอ้โอ้ไม่โอ้ยโดนดีดโชคดีนะเนี่ยที่มีชุดเกราะแข็งๆโอเคน้ำเรายังอยู่ครับผมไอ Ender Dragon ตัวแสบผลักเราร่วงลงมาเกือบตายโอเคเราขึ้นมาได้แล้วจากนั้นก็หยิบที่ขุดขึ้นมาขุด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 แล้วก็ตี เรียบร้อยสวยงามเราเราก็ไปที่ตรงนู้นต่อมาครับขึ้นมาขึ้นมาไต่ขึ้นมาเก็บโอเคขุดเข้าไปครับขุดเข้าไปขุดเข้าไปขุดเข้าไปตี อือสวยครับอันสุดท้ายแล้วตรงนี้ง่ายๆยิงตูมเรียบร้อยถึงจุดจบของแกแล้ว Ender Dragon ยิงอืมเรียบร้อยครับผมตายซะเจ้ามังกรยิงเรียบร้อยอุ้ยมันบินลงมาแล้วครับโอเคโอ้โหโดดลงมาเจ็บนิดนึงมาเลยผมรออยู่บินลงมาครับบินลงมาแล้วบินลงมาแล้วตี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 อือรัวรัว รัวรัวโอ้ โอ้โห วางน้ำไม่ทันเลยเกือบตายไม่ Enderman Enderman อย่าอย่าอย่ายุ่งกับเราอย่ายุ่งกับเราขอร้องอย่ายุ่งกับเราอย่ายุ่งกับเราอย่าวางน้ำปกป้องกันตัวครับแอปเปิลทองโอเคไปไหนไม่ Enderman อย่าอย่ายุ่งกับเราโอเคโอ้โหเกือบตายครับปลอดภัยปลอดภัย Enderman ทั้งหลายอย่ายุ่งกับเราเราจะฆ่า Ender Dragon ตายซะตายให้หมดโอเคตายหมดแล้วตายหมดแล้วโอ้อย่าพ่นไฟอย่าพ่นไฟ Ender Dragon ยิงเต็มเต็มบินลงมาแล้วครับบินลงมาแล้วบินลงมาแล้วรอมารอมารอด้านล่างบินลงมาเลยเอาขวานรอเลยขวานรอเลยตีตีครับตายซะทำไมมันตายยากตายเย็นขนาดนี้รัวๆครับรัวๆรัวๆโอ้ไปแล้วไปแล้วก็เอาธนูสอยต่ออืมเอาไปมาแล้วมาแล้วลาก่อน Ender Dragon ครั้งสุดท้ายแล้วล่ะ Ender Dragon โดนผมตีตีเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อย การฆ่า Ender Dragon ครั้งนี้ง่ายมากระเบิดโอ้รัวๆครับรัวๆครับ โอเคครับผมถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันให้หน่อยนะครับมันถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากๆในการทำคอนเทนต์ต่อไปนะครับผมอ้าว Enderman ร่วงลงไปด้านล่างโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับไว้เจอกันในคอนเทนต์หน้าสวัสดีครับไปแล้ว